พี่จ๋า
อะไร
อาบน้ำอยู่เหรอ
เปล่า โย
อีกนานเลยไหมคะ ไอช่าอยากอาบน้ำแล้วอ่ะ
เอ้ยอย่าเร่งสิของแบบนี้มันต้องใช้เวลากำลังมีความสุขเลยอะ
ไอช่าเข้าไปอาบด้วยได้ไหมคะ
จะเข้ามาทั้งฉัน อยู่อย่างนั้นแหละ
อ๋อ ฝนตกอ่ะ หม่าม้าบอกว่าถ้าไม่รีบอาบจะเป็นหวัดอะค่ะ
ไปใช้ห้องด้านล่างได้ไหม
เอ้ยขี้งกอ่ะ
ไม่ได้ขี้งกอะจริงๆเนี่ยแหละ
พี่จ๋ารังเกียจไอช่าเหรอ
ฉันกลัวเธอจะเหม็นมากกว่านะ
ไม่ได้รังเกียจก็ให้อาบน้ำด้วยดิ
ก็อยู่เข้าใจไหมเนี่ย
<laughs> งั้นถอดแล้วนะ
ฮะ ถอดอะไร ไอช่า เดี๋ยวนี้ถอดหม้อแปลงเล่นเลยแหละ